สวัสดีครับ ผม Mor-A แพทย์แผนไทย วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรัง เป็นโรครูมาตอยด์รักษาอย่างไรให้หายพร้อมกันนะครับ กลุ่มโรคหนึ่งที่เป็น โรคที่ทรมาน อย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือกลุ่มโรคของรูมาตอยด์ปวดตามข้อนะครับ จนถึง ผลตรวจนะครับบ่งชี้ว่าเราเป็นโรครูมาตอยด์นั้นชัดเจนนะครับ ผมเองก็ เป็นหมอที่เชี่ยวชาญมีความชำนาญในการรักษาโรครูมาตอยด์นะครับ มีคนไข้เยอะมากเลยนะครับ ที่มารักษากับผม ผมเองก็มีความชำนาญนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับว่า ตัวโรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังนะครับ มันไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์อะไรกับโรครูมาตอยด์แล้วเราจะรักษาอย่างไรให้มันหายพร้อมกันนะครับ เราก็ทราบนะครับว่าตัวโรครูมาตอยด์เองนั้นมันปวดมันทรมานนะครับ บางท่านข้อติดนะครับ ข้อติดทำอะไรไม่ได้เลยทำให้การทำงานของเรานั้นลดลงหรือเสื่อมสมรรถภาพในการทำงานไปเลยนะครับ ในไลฟ์นี้เราก็มาเจาะลึกกันนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาอยู่นะครับ ถึง แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้มาเป็นคนไข้ Mor-A ก็ตามนะครับ ท่านเอาความรู้จำเอาสิ่งที่ผมให้ไปนะครับ แนะนำให้ไปแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำนะครับ ท่านจะเห็นผล ดีขึ้นแบบวันต่อวันเลย อาการของรูมาตอยด์ของท่าน อาการริดสีดวงท้องผูกเรื้อรังนั้นจะดีขึ้นแบบวันต่อวันเลยนะครับ เป็นเอาประสบการณ์ที่ผมรักษาคนไข้จริงในคลินิกมาฝากทุกๆท่านนะครับนะ ก็สาระสำคัญนะครับในการรักษาโรคก็คือที่ไปที่มาหรือสาเหตุหลักของการเกิดโรคนั่นเอง ว่าโรคนั้นเป็นมาอย่างไร แล้วถ้าเมื่อไหร่เรารู้ความลับของโรคแล้ว เราไปแก้ที่ต้นเหตุของโรค แล้วปลายทางอาการต่างๆที่มันปรากฏขึ้นมา มันก็จะหายไปเองนะครับ ไม่มีทางลัดนะครับ ไม่มีทางลัด สิ่งที่ลัดที่สุดก็คือเราไปรู้ความลับของโรค แล้วก็แก้ปัญหาที่ต้นเหตุของโรคนั่นเองนะครับ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะครับ หลายท่านก็ถึงกับท้อแท้สิ้นหวังนะครับ ว่ามันป่วยรักษามานานไม่หายนะครับ ถ้าเรารักษาไม่ถูกวิธีมันก็ไม่หาย ถ้าเราถูกวิธีมันก็หายดีขึ้นวันต่อวันเหมือนคนไข้ที่ผมรักษานะครับ จุดสำคัญก็คือที่มาของการเกิดโรคแน่นอนนะครับว่า พอคนไข้มาหาผมเองก็จะดูถึงค่าเลือดของคนไข้นะครับ คนไข้ทั้งหมดเลยนะครับ คนไข้ทั้งหมดเลย มักจะมีภาวะไขมันค่อนข้างจะสูง หรือไขมันค่อนข้างจะปิ่มสูง แต่ส่วนใหญ่มักจะมีไขมันค่อนข้างจะสูง ไขมันในเลือดนะครับ ค่อนข้างสูง แต่ว่าความเข้มเลือดค่อนข้างออกไปทางจางหรือเลือดจางนะ แต่ส่วนใหญ่จะเกิดภาวะเลือดจางมาเลือดจางนะครับ เมื่อไขมันสูงเลือดจางนะครับมันเกิดขึ้น2ภาวะนี้มันเกิดขึ้นติดต่อกันเป็นเวลานาน5ปี10ปี15ปีหรือเป็นมาเรื่อยๆเลยแต่เราไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุสิ่งที่เราจะทราบก็คือว่าเราจะเริ่มปวดตามข้อต่างๆปวดตามกล้ามเนื้อเราก็บอกว่าเราเองนั้นเป็นออฟฟิศซินโดรมนะออฟฟิศซินโดรมเป็นมาเรื่อยๆแล้วก็ทนเอานะทนปวดมาเรื่อยๆไม่รู้สาเหตุทำยังไงนะครับจนวันหนึ่งนะครับรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับไปตรวจคุณหมอก็จะหาค่าตัว rheumatoid factor ก็บ่งชี้ว่าเป็นโรครูมาตอยด์ผลก็ออกมาเป็นบวกจริงๆนะครับ แล้วเราก็ทราบว่าตัวโรคกลุ่มโรครูมาตอยด์นะครับมันรักษาในทางแผนปัจจุบันนั้นรักษาไม่ได้ต้องรักษาตามอาการนะครับประคองอาการกันไปนะครับแต่ณัฐปราชญ์คลินิกแพทย์แผนไทยหมอเอแพทย์แผนไทยแล้วก็คุณหมอหนิงนะครับเราเองมีประสบการณ์ในการรักษาถ้ารักษาที่ต้นเหตุมันสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับรักษาหายได้แต่ว่าคนไข้เองต้องมีวินัยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ไขมันเลือดของเราสูงนะปริ่มสูงเลือดค่อนข้างจางหรือออกไปทางจางนะครับเป็นเวลานานติดต่อกัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราก็คือภูมิในร่างกายของเรานั่นเองภูมิของเรานะครับมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับมันจะทำให้ภูมินั้นในภูมิร่างกายของเรานั้นกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองที่เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองนั่นเองนะครับที่เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง โดยปกตินะครับมันก็พอภูมินะครับ นะฮะมันกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองถ้านะครับการทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานะครับ กลับมาทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเราแน่นอนนะครับว่าทำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในระยะแรกนั้นนะครับผมเองผมก็จะใช้คำว่ามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์แต่ว่า เมื่อไหร่ที่ทำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ จนเราทนไม่ได้นะครับค่าการอักเสบค่ารูมาตอยด์ factor ขึ้นถึงจุดๆมันนะครับคุณหมอก็จะวินิจฉัยนะครับว่าเป็นโรครูมาตอยด์นะครับเป็นโรครูมาตอยด์รูมาตอยด์เกิดมาจากตรงนี้เองไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันนะครับตัวภูมิเองนะครับ นอกจากจะทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเราทำให้เราปวดเมื่อยจนข้อติดนะทำลายตรงข้อทำลายข้อไปเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้ข้อบิดเบี้ยวได้นะทำให้ ข้อเข่าของเรานะข้อศอก บริเวณที่เป็นไขข้อต่างๆนั้นทำลายเนื้อกระดูกไปเรื่อยๆได้นะครับนะ นอกจากนั้นนะครับนอกจากภูมิของเราที่ทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเราสร้างความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดให้เราแล้ว ตัวภูมิของเราเองนะครับมันจะไปทำลายตัวผิวหนังของเราด้วยผิวหนังของเรานะครับ เวลาที่ถูกทำลายเจอการผื่นคันแพ้ง่ายออกแสบออกร้อนนะครับออกแสบออกร้อนผื่นคันแพ้ง่ายนะครับเกิดขึ้นตามตัวของเราเดี๋ยวเป็นหายเป็นหายอาการปวดแน่นอนครับมันก็เป็นอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนะฮะเขา ตัวภูมิถ้าไปทำลายตัวผิวหน้าของเรานะครับหน้าเราก็จะเหมือนไม่ไหม้นะผิวเราก็จะแห้งๆแล้วก็จะเกิดเป็นโรคฝ้าขึ้นมานะเป็นฝ้าขึ้นมาถามบอกฝ้าทำไมรักษายากเพราะฝ้ามันก็คือ butterfly หรือปีกผีเสื้อของกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองรูมาตอยด์ SLE นี่แหละครับอยู่ที่ว่าจะเป็นผลชัดเจนไหมผลชัดเจนคือมีค่าบ่งชี้ว่าเป็นโรคพุ่มพวงหรือเป็นบ่งชี้ว่าเป็นรูมาตอยด์ไหมนะครับถ้าภูมิทำลายตัวผิวหนังบนหนังศีรษะของเราก็จะเกิดเป็นตุ่มคันแพ้ง่ายขึ้นมาแล้วผมร่วงนะครับผมจะร่วงง่าย นะครับถ้าตัว ภูมินะครับกลับไปทำลายตัวอวัยวะภายในปอดตับม้ามไตโดยเฉพาะตัวไตหัวใจแล้วก็สมองนะครับเราก็จะ เรียกกลุ่มที่ทำลายตัว ผิวหนังของเราแล้วก็อวัยวะภายในของเราเรียกว่านะครับในแรกๆในระยะแรกๆผมเองผมก็จะใช้คำว่านะครับมีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงนานเข้าก็จะเป็นโรคพุ่มพวงหรือ SLE นะครับถามบอกว่าหลายท่านเลยที่เป็นโรครูมาตอยด์นะครับสามารถเกิดเป็นโรคSLE ตามมาได้ไหมได้นะครับจริงๆก็คือมันคือโรคเดียวกันนั่นแหละนะครับแต่คุณหมอแยกเป็นรูมาตอยด์หรือตัว SLE แค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆมันก็คือ โรคแพ้ภูมิตัวเองนะฮะ เวลาที่ภูมิของเรานะครับทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อผิวหนังของเราแวะภายในของเรา ทำลายร่างกายของเรานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรมั้งครับร่างกายของเราจะเกิดความร้อนเกิดการอักเสบเกิดการอักเสบก็เกิดความร้อนขึ้นมา เมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเกิดความร้อนนะครับร่างกายของเราก็จะบังคับให้เรานั้นดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับอาการตามมาที่พร้อมกับรูมาตอยด์ SLE ก็คือเราจะดื่มน้ำเยอะกาปากแห้งคอแห้งนะครับเราก็จะกระหายน้ำทำให้เราต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเข้าไปเยอะก็ดูดซับความร้อนที่เกิดจากการเสพภายในร่างกายของเราก็ฉี่ออกดื่มน้ำเยอะฉี่ออกมาหลายท่านเลยที่มาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าก่อนที่มารักษากับ Mor-A นะครับเอามืออัง น้ำปัสสาวะที่ออกมานะครับมันร้อนมากเลยมันร้อนมากเลยแต่พอมาได้มารักษากับ Mor-A แล้วนะครับตัว อุณหภูมิหรือความรู้สึกว่า น้ำปัสสาวะนั้นที่ออกมานั้นนะมันร้อนน้อยลงนะหรือมันไม่ร้อนเหมือนแต่ก่อนที่จะมารักษากับหมอเอนะครับก็คืออุ่นปกติไม่ถึงกับร้อนบางท่านบอกว่ามันร้อนจริงๆคุณหมอนะครับปากก็แห้งคอแห้งนะครับน้ำลายเหนียวแถมดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับดื่มน้ำเข้าไปเยอะก็ฉี่บ่อยๆบ่อยๆฉี่บ่อยๆนะครับบางท่านก็เป็นร้อนในปากเป็นแล้วเป็นอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่หายสักทีหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยโดยที่ไม่รู้จะทำอย่างไรจนมาเจอไลฟ์หมอเอถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมันเกิดขึ้นอย่างนี้เองนะครับนะฮะ ตัว ภาวะที่เมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว ความร้อนที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ดื่มน้ำเข้าไปก็ดื่มเฉียวฉี่ออกนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำมันจะไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่แล้วไม่เพียงพอน้ำจะเลี้ยงลำไส้ใหญ่แล้วไม่เพียงพอมันก็ส่งผลให้ตัว ลำไส้ใหญ่ของเรานั้นนะครับอุจจาระในลำไส้ใหญ่ของเรานั้นมันแข็งขึ้นมานะครับมันแข็งขึ้นมา พอแข็งขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็ทำให้เราถ่ายยากเกิดเป็นอาการท้องผูกเรื้อรัง แล้วท้องผูกเรื้อรังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับมันก็ไปก้อนแข็งก็ไปบาดตัวปลายลำไส้ใหญ่นะครับปลายลำไส้ใหญ่ของเราพอเกิดการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วในทางตัว รูมาตอยด์นะครับเราจะได้ยินคำว่าตัวรูมาตอยด์ node รูมาตอยด์ node ก็คือร่างกายของเราจะค่อยๆสะสมไขมันก้อนเล็กๆนะจากภาวะที่ร่างกายของเราที่มีภาวะไขมันในเลือดของเราสูงนะครับตัวปลายทวารหนักก็จะมี หลอดเลือดเข้าไปเลี้ยงเหมือนกันนะครับร่างกายของเราก็จะฟอร์มตัว เป็นรูมาตอยด์ node หรือก้อนไขมันเล็กๆขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็เป็นเนื้องอกเนื้องอกในที่สุดก็กลายเป็น ตัวโรคริดสีดวงทวารขึ้นมาขึ้นตามมานะครับจะสังเกตนะครับว่าพอมาฟังถึงจุดนี้แล้วนะครับเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อโรครูมาตอยด์ SLE นะครับมันเกิดท้องผูกได้อย่างไรเกิดริดสีดวงทวารได้อย่างไรถามบอกว่าโรคนี้อาการนี้มันคือโรคเดียวกันไหมมันคืออาการเดียวกันโรคเดียวกันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะมีความเข้าใจของตัวกระบวนการการเกิดโรคหรือเปล่านะครับนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือร่างกายของเรามันอักเสบตลอดเวลามันร้อนตลอดเวลานะครับตัวข้อต่อทั้งหลายนะครับมันยึดกันหมดเลยนะครับยึดไปนั้นก็เกิดการบิดเบี้ยวขึ้นมานะครับตามแขน ตามหัวเข่านะบางทีก็ปวดเดินไม่ได้นะครับนานๆไปนะครับ นะฮะ สิ่งที่ เรานะครับสิ่งที่สำคัญนะสำคัญที่สุดก็คือในการฟังไลฟ์หมอเอก็คือว่า นะครับอะไรล่ะคุณหมออะไรล่ะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมนอกจากไขมันสูงและจางแล้วปัจจัยล่ะที่ส่งเสริมให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบเกิดการปวดอยู่ตลอดเวลานะครับเกิดการอักเสบทำให้ปวดอยู่ตลอดเวลานะครับทำยังไงก็ไม่หายกินยาแก้ปวดบางทีก็ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับกินไปมากๆเข้าเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวนะครับนะฮะ ในทางคลินิกเองนะครับในทางคลินิกเองผมเอง ก็พบว่านะครับตัวอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงนั่นเองเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งให้ร่างกายของเราอักเสบนะครับอาหารแสลงนะเป็นสิ่งที่ผมเองเรียน มาจากครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยแล้วก็เรียน กับคนไข้จริงในคลินิกนะครับพบว่าสิ่งที่ผม เรียกว่าอาหารแสลงนั้นนะครับพอเราทานเข้าไปปุ๊บแม้แต่คำเดียวมันกระตุ้นให้ร่างกายของเราอักเสบได้อย่างรุนแรงอย่างร้ายแรงเลยนะครับอาหารแสลงก็อย่างเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเป็นต้นพวกงานะครับพวกงาสารสกัดจากงาพวกงาดำงาขี้ม่อนทั้งหลาย ในทางคลินิกแล้วมันปวดนะครับพวกอัลมอนด์แมคคาเดเมียนะครับพวกผักริมรั้วพวกอะไรต่างๆนะครับอันนั้นก็เป็นนะครับท่านใดที่ สนใจนะครับในเรื่องของอาหารแสลงนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ใน EP ที่168นะ168ก็คือทำ4ข้อนี้โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังหายไวแน่นอนนะครับ EP ที่279โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังไม่อยากผ่าตัดต้องทำอย่างไรนะครับในตอนท้ายนะครับในตอนท้ายผมเองก็จะพูดถึงในเรื่องของอาหารแสลงที่มาของการเกิดโรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังรวมถึงตัว ตอนท้ายนะครับส่วน EP นี้ก็จะมีเรื่องของอาหารแสลงรวมถึงนะครับอย่างเช่นพวกผักที่ทานได้ทานไม่ได้เจาะลึกเรื่องผักเลยนะครับโดยเฉพาะเราไม่ทราบนะหลายท่านก็ทานผักริมรั้วผมบอกได้เลยว่าผักริมรั้วทั้งหมดเลยนะครับล้วนแต่เป็นผักแสลงเร่งการอักเสบทั้งนั้นเลยนะครับพวกธัญพืชพวกอาหารกลุ่มต่างๆนะครับท่านใดที่อยากจะรู้อย่างลึกซึ้งนะครับก็ไปดูที่ playlist หรือหมวดหมู่ในช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยใน playlist นะครับในเรื่องของโรครูมาตอยด์ผมก็พูดเจาะลึกอย่างละเอียดเลยพวกผักพวกผลไม้พวกอาหารทะเลอะไรต่างๆนะผมพูดไว้หมดแล้วนะครับท่านไปเจาะได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับในการฟังไลฟ์หมอเอก็คือว่านะครับให้จำเฉพาะสิ่งที่เราทานได้ก็พอนะครับนอกนั้นอย่าไปสรรหาคำเดียวก็อย่าเข้าปากนะครับสิ่งที่ผมเองพบว่านะครับทานแล้วมันไม่แสลงและเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราเอาสูตรสำเร็จนี้ไปใช้ได้เลยก็คืออะไรบ้างครับก็คือกลุ่มโปรตีนนะครับโปรตีนที่เราทานได้คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวนะครับ โปรตีนเหล่านี้นะครับทานในสัดส่วน 60-70% หมูก็เป็นหมูสันในหมูแดงอย่าเอาหมูติดมันหมู3ชั้น นะครับ นะฮะแล้วก็ พวกถั่วเหลืองต่างๆนะครับพวกถั่วพวกเต้าหู้ต่างๆแบบอื่นก็อย่าเอามาทานเอาชนิดเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวเท่านั้นนะครับจำแค่นี้พอนะฮะโปรตีนที่ผมพูดมานี้นะครับให้ทานในสัดส่วน 60-70% 60-70% ส่วนผักล่ะคุณหมอผักที่ทานได้คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกระปีถั่วยาวผักชีนะครับผักที่ทานได้คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกระปีถั่วยาวผักชีทานในสัดส่วน60ท่านทานในสัดส่วน 30-40% นะครับผักกาดขาวก็ผักคะน้าก็คะน้าต้นโตนะครับกวางตุ้งก็เป็นกวางตุ้งต้นโตทานในสัดส่วน 30-40% ปรุงด้วยอะไรปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเท่านั้นนะครับ ส่วนผลไม้ล่ะผลไม้ที่ทานได้คือแอปเปิลกับฝรั่งทานพอล้างปากพอนะครับ เรากับข้าวนะครับขอร้องนะครับอย่าไปซื้อเขานะครับด้วยเหตุผลทุกเหตุผลไม่มีข้อแม้ยกเว้นอย่าไปซื้อเขาถ้าไปซื้อเราก็ต้องกำกับเลยว่า ให้เขาใส่อะไรให้แม่ครัวใส่อะไรบ้างปรุงอย่างไรบ้างให้เรานะครับถ้างั้นเราไปซื้อทั่วไปเอาทำไมคุณหมอกินตามสูตรคุณหมอบอกทำไมยังปวดแน่นอนครับน้ำมันหอยซีอิ๊วเห็ดหอม ซอสหอยนางรม นะครับ สารพัดอย่างเลยนะครับพวกน้ำซุปต่างๆที่มีเครื่องในมีอย่างอื่นมัน ปวดมันจะทำให้เราปวดนะครับเราอย่าไปซื้อเขากับข้าวทุกอย่างทำเองอย่ามีข้อแม้และเงื่อนไขถ้าอยากจะทำให้ตัวเองแข็งแรงแบบวันต่อวันนะครับอย่าไปซื้อเขาทำเองนะครับส่วนข้าวเหรอคุณหมอข้าวนะครับผมเองให้ทานแค่2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องข้าวเหนียวขอให้งดไรเบอรี่ข้าวกล้องก็ขอให้งดนะครับอย่าไปทาน นะครับอย่าไปทานข้าวเองนะครับครั้นใดที่เคยทานเป็นจาน2จานอยู่นะครับแล้วก็ลดปริมาณลงลดปริมาณลงนะครับ การที่ผมเองให้คนไข้ทานแบบนี้ก็เพราะว่าอะไร กับข้าวที่เป็นโปรตีนนะครับเวลาที่เราทานเข้าไปร่างกายของเราก็จะย่อยๆพอย่อยเสร็จปุ๊บได้กรดอะมิโนขึ้นมาได้กรดอะมิโนขึ้นมานะครับผักที่ไม่แสลงที่ผมให้ทานไปพอเราทานเข้าไปปุ๊บนะฮะผักนะครับก็ควรลวกนะครับลวกทำให้มันสุกก่อนนะครับบางทีมันก็เกิดลมก็ปวดได้เช่นกันผักนะครับที่เราทานเข้าไปนะครับมันก็จะให้วิตามินและเกลือแร่วิตามินแล้วก็ไฟเบอร์พวกเกลือแร่ต่างๆนะครับนะฮะตัววิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่าตัว cofactor รวมกับกรดอะมิโนจากโปรตีน โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเรานั้นสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมา ก็จะได้เป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันเป็นกล้ามเนื้อต่างๆนะครับขึ้นมานะครับความเข้มเลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับร่างกายของเราก็จะถูกซ่อมแซมกล้ามเนื้อจะถูก ก็จะถูกสร้างขึ้นมาทดแทนของเดิมนะครับเราก็จะดูแข็งแรงขึ้นเราก็ดูดีขึ้นนะครับหลายท่านนะครับที่เป็นโรครูมาตอยด์มันนอนไม่หลับก็เพราะว่าอะไรเลือดมันจางนะเลือดมันจางเมื่อไหร่ที่เลือดความเข้มเลือดของเราเริ่มดีขึ้นดีขึ้นฮอร์โมนเมลาโทนินที่ควบคุมการนอนหลับมันจะเพิ่มขึ้นตามเราจะนอนหลับเราจะสบายขึ้น นะเมื่อไหร่ที่เราได้นอนหลับร่างกายของเราก็จะฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเราก็จะแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับนะฮะ ตัวข้าวเองทำไม Mor-A ไม่ให้ทานข้าวนะครับให้ทานข้าวน้อยๆนะครับก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราทานแป้งน้ำตาลมากเข้ามากเข้าในที่สุดนะครับร่างกายของเราถ้าใช้พลังงานไม่หมดร่างกายของเราก็จะสะสมรวมถึงโปรตีนอื่น ด้วยนะกันนะครับนะฮะตัวแป้งน้ำตาลทั้งหลายนะครับที่ทานเข้าไปนะฮะตัวไขมันด้วยถ้าเราใช้พลังงานไม่หมดมันจะสะสมเป็น ไขมันนะครับผมแบบพูดแบบรัดเลยไม่อธิบายละเอียดนะครับนะ แล้วนะครับอาหารต่างๆที่เราทานเข้าไปนะครับเราใช้พลังงานหมดมันก็สะสมเป็นไขมันนะครับการที่ เราลดปริมาณแป้งน้ำตาลลงนะครับหัวเผือกของมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยเป็นแป้งน้ำตาลไหมเป็นนะครับเป็นนะครับเราก็งดซะหยุดซะ นะฮะอย่าไปทานเลยนะครับหัวเผือกของมันข้าวโพดเบเกอรี่พวกถั่วพวกงาพวกอะไรต่างๆแล้วคุณหมอนะครับยิ่งปวดนะครับยิ่งปวดเพราะว่าอะไรร่างกายของเรามีไขมันสูงอยู่แล้วนะครับไขมันสูงอยู่แล้วเราก็อย่าไปทานเราอย่ามองแต่ว่ามันดีมีประโยชน์เท่านั้นนะคุณหมอดีมีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้นะคุณ Mor-A ไม่รู้เหรอนะครับ Mor-A ก็เป็นหมอแผนไทย ยุคใหม่นะครับรุ่นใหม่นะครับเข้าใจ นะครับแต่พอทานเข้าไปแล้วนะครับมันทำให้ท่านปวดนะทำให้ปวดไขมันเลือดของท่านเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เราต้องหยุดมันพอหยุดมันเสร็จปุ๊บก็เน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็เริ่มออกกำลังกายมีเริ่มมีแรงก็เริ่มออกกำลังกายการออกกำลังกายก็คือเป็นการให้ร่างกายเขาดึงเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานนะครับดึงเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานถ้าเราเติมแต่แป้งน้ำตาลเข้าไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บไขมันเลือดของเราสูงแล้วออกกำลังกายเขาไม่ค่อยออก นะครับในที่สุดนะครับโรคมันก็ไม่หายนะครับโรคมาจากไขมันสูงเลือดจางนะครับไขมันเราจะต้องทำไงเราต้อง หยุดแป้งน้ำตาลลดแล้วก็ ลดแล้วก็งดนะฮะในที่สุดนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับถึง ไม่ทานได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่จริงๆอ่ะแป้งน้ำตาลมันได้รับหลายทางอยู่แล้วนะครับเราก็หยุดแป้งน้ำตาลเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นดึงออกมาดึงไขมันสำรองที่เป็น ก้อนที่ริดสีดวงทวารไขมันตามหลอดเลือดนะหรือจะเกิดก้อนต่างๆในร่างกายของเรามันก็จะถูกดึงมาใช้พร้อมกับออกกำลังกายนะครับทานอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับยิ่งเราขี้เกียจออกกำลังกายนะร่างกาย ก็ไม่ได้ใช้พลังงานไขมันก็ไม่ถูกดึงออกมาใช้เป็นพลังงานกินอย่างเดียวกินอย่างเดียวนะกินตามวิธีของหมอเอเลยหมอเอเลยทำไมไม่หายก็ไม่หายครับไขมันเพิ่มขึ้นไม่เพิ่มขึ้นได้ของดีมีประโยชน์ยังไงก็ตามถ้าทานเข้าไปเยอะๆทานเข้าไปเยอะแล้วเราใช้ไม่หมดมันก็สะสมเป็นไขมันเช่นเดียวกันนะครับหลักการของหมอเอคือหิวกินอิ่มหยุดไม่ให้อดหิวกินอิ่มหยุดไม่อดแต่นะครับ เราก็กินด้วยเราก็ต้องดึงออกมาใช้เป็นพลังงานไขมันเลือดของเราจะเริ่มลดลงลดลงลดลงนะครับความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับส่วนอาหารแสลงนะครับที่ผมพูดไปนะครับนอกเหนือที่ผมบอกไปมันคืออาหารแสลงท่านอย่าไปสรรหาท่านอย่า มองว่าแต่มีดีมีประโยชน์ของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละคุณหมอไม่เถียงหรอกไม่เถียงไม่เถียงนะครับแต่นะครับ สิ่งที่เราอยู่ทุกวันนี้เป็นอยู่ทุกวันนี้มันเกินแล้วหรือยังไขมันเลือดของเรามันเกินแล้วหรือยังนะครับเราต้องไม่หยุดหัวเผือกของมันข้าวโพดเบเกอรี่พวกถั่วอะไรต่างๆต้องหยุดนะครับให้มันสมดุลกับชีวเคมีในร่างกายของเราในสิ่งที่มันเป็นนะครับสิ่งที่มันเป็นนะครับเราต้องหยุดมันแล้วก็เริ่มออกกำลังกายอาหารแสดงคำหนึ่งอย่าไปแตะนะครับอย่าไปแตะนะครับท่านใดที่ มีคุณผู้หญิงเองนะครับคุณผู้หญิงเอง นะฮะถ้ามีสามีนะครับยังไหวอยู่นะครับยังหลับนอนกับสามีก็แนะนำให้คุณสามีนั้นนะครับสวมถุงยางอนามัยเพราะอาหารแสลงอาหารต่างๆที่คุณสามีเราทานเข้าไป สามีเราทานเข้าไปนะครับมันก็เอาผลิตไปเป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจิเป็นสารคัดหลั่งเวลาที่ร่วมเพศกับคุณภรรยานะครับหลับนอนด้วยกันแล้วนะครับพอหลั่งเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิง ช่องคลอดคุณผู้หญิงก็รับไว้นะครับเป็นฮอร์โมนเพศชายก็ดูดซับเข้าไปใช้มันเป็นเรื่องปกติทางการแพทย์นะครับคุณผู้หญิงก็ได้รับอาหารแสลงเช่นเดียวกันนะครับในกรณีนี้ผมเองก็แนะนำให้คนไข้นะครับสวมถุงยางอนามัยนะครับอย่าปล่อยตรงๆนะครับสังเกตเลยนะครับว่า หลายท่านเลยมาเล่าให้ผมฟังว่าช่วงไหนที่แบบมียุ่งกับสามีแล้วทำไมรู้สึกว่ามันปวดเนื้อปวดตัวจากเป็นไข้ตั้งหลายวันเลยจริงไหมคุณหมอจริงนะครับจริงนะครับยิ่งสามีเราดื่มเหล้า ดื่มเบียร์ดื่มไวน์สูบบุหรี่เป็นประจำอย่างเงี้ยนะฮะคิดดูว่าผู้หญิงของเรานั้น เป็นถังขยะไม่รวมว่าสามีของเราชอบทานอาหารแสลงอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็มาฝากทุกท่านไว้นะฮะว่า มันเกี่ยวข้องมันสัมพันธ์กันจริงๆนะสัมพันธ์กินจริงๆนะครับ ถ้า เราสามารถปรับอาหารการกินได้นะครับทานอาหารที่ผมบอกไปความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นไขมันลดลงอาหารแสลงคำหนึ่งก็อย่าไปแตะแล้วเราก็ออกกำลังกายเริ่มออกกำลังกายเท่าที่เราไหวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถามบอกว่าโรครูมาตอยด์ของเราจะดีขึ้นไหมดีขึ้นแบบวันต่อวันแน่นอนนะครับวันต่อวันแน่นอนอะไรที่ผมไม่ได้บอกให้ทานนะครับท่านอย่าไปสรรหานะท่านอย่าไปสรรหาเพราะนี่คือสิ่งที่มัน เป็น สิ่งที่มันตกผลึกแล้วสรุปออกมาแล้วนะครับเพราะว่าผมเองรักษามา 14-15 ปีนะครับคนไข้คือครูนะคนไข้คือครูนะครับผมเองรักษาคนไข้ไม่ได้ปล่อยปละคนไข้ให้รักษาตามลำพังผมเองค่อนข้างจะใกล้ชิดคนไข้ได้รับข้อมูลมานะครับคนไข้ที่ผ่านมือผมอยู่กับผมมันเยอะมากนะครับมันคืองานวิจัยดีๆนี่เองที่เอามาฝากทุกท่านนะครับอย่างอื่นอย่าไปสรรหาคิดมากยากนานนะครับคิดมากยากนานนะครับเอาสูตรสำเร็จไปทำซะพิสูจน์เอาว่า Mor-A พูดถูกพูดจริงไหมนะครับแล้วปากแห้งคอแห้งน้ำลายเหนียวริดสีดวงทวารท้องผูกรังท่านจะดีตามไหมนะครับเป็นสิ่งที่ท่านต้องพิสูจน์เวลาพิสูจน์ก็เอาเต็มสูตรเต็มร้อยเลยไม่ต้องไปกักนะครับเอาแบบเต็มสูตรเลยเราจะได้พิสูจน์กันว่าสิ่งที่ Mor-A พูดนั้นมันจริงไหมนะครับมันจริงไหมนะครับท่าน ใดที่ผมเข้าใจนะครับหลายท่านเลยที่ไม่มีความพร้อมที่มารักษากับผม นะครับก็ขอให้เอาความรู้ที่ผมให้ไปปรับใช้ความปวดความทุกข์ความทรมานการเหนื่อยการเพลียของท่านดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนนะครับก็อยากฝากทุกท่านไว้แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากมาเป็นคนไข้ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็เรียนเชิญนะครับสามารถติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางที่ผมให้ไว้ระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคของการรักษาจะอยู่ไหนก็รักษากันได้สำคัญที่สุดก็คือว่าสามารถทำตามแนวทาง Mor-A ที่พาทำได้หรือเปล่าทานยาแผนโบราณนะครับปรับการกินใหม่งดอาหารแสลงอย่างเคร่งครัดคุณแล้วก็ออกกำลังกายคุณทำได้ไหมถ้าคุณทำได้ นะครับอาการต่างๆคุณดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนผมเองมีคนไข้ที่เป็นรูมาตอยด์มา18 ปีนะครับตะเวนรักษาจนกว่ามาเจอ Mor-A นะครับถามว่าพี่คนไข้ท่านนี้เป็นไงสวยวันสวยคืนนะครับแล้วก็มันจากที่มันเคยหงิกงอกำไม่ได้มันก็คลายตัวกันหมดมันก็เหมือนคนปกติทั่วไปถึงบอกว่าโรครูมาตอยด์นะครับมันรักษาได้มันไม่ได้เป็นโรคที่ซับซ้อนอะไรหรอกนะมันเหมือนเส้นผมบนภูเขาเพียงแต่ว่าเราต้องต่อสู้กับกิเลสของเราเองคือปากของเราเองนะครับคำเดียวมันก็ปวดทำยังไงนะครับที่เราจะมีระเบียบวินัยทำให้ได้ถ้าคุณทำไม่ได้นะครับจากรูมาตอยด์มันก็เป็นพื้นฐานของโรคเนื้องอกเนื้อร้ายต่อไปนะครับทำไมรักษาเนื้อร้ายยากเพราะอะไรเพราะว่าอะไรเราไม่รู้ความรู้ว่าเนื้อร้ายมันมาจากไหนนะครับแต่ผมเองผมรักษาพวกนั้นได้นะครับมันก็เลย เป็นสิ่งที่เอามาเตือนทุกท่านเป็นเตือนข้อเตือนใจสำหรับทุกท่านว่า โลกมันพัฒนาไปทุกวันอยู่ที่ว่าเราจะหยุดมันหรือเปล่าหยุดมันแล้วมาฟื้นฟูตัวเองหรือเปล่านะครับผมเองก็ฝากทุกท่านไว้แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะรับชมแล้วก็ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม ไม่ได้กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube Mor-A แพทย์แผนไทยผมเองก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ